มาพร้อมกับน้องใหม่ล่าสุดจากโซนี่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้กับสมาร์ทโฟนขนาดกระทัดรัด หน้าจอมีอัตรา refresh สูงถึง 120 เฮิรตซ์ทำให้ภาพเคลื่อนไหวสวยมากขึ้นในส่วนของกล้องนั้นมีคุณสมบัติคล้ายกับ Sony Xperia 1 II แต่เพิ่มความสามารถในการบันทึกวิดีโอระดับ 4K ที่ 120 fps แบบ HDR ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกและรุ่นเดียวในโลกที่สามารถทำได้ในตอนนี้ ในระบบเสียงก็ยังคงเป็นแบบ Dolby Atmos เพิ่มคุณภาพของเสียงให้มีมิติมากขึ้น ที่สำคัญคือแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ได้การรับประกันว่าแม้จะผ่านไป 2 ปีก็ไม่เสื่อม เพราะตัวเครื่องจะปรับช่วงเวลาชาร์จจากการใช้งานของผู้ใช้อัตโนมัตินั่นเอง สำหรับดีไซน์ของ Xperia 1 II จะไม่แตกต่างไปจาก Xperia 1 มากนั้น แต่จะเป็นอัปเกรดข้อด้อยต่างๆจากรุ่นเก่าขึ้นมาในหลายๆด้านโดยเฉพาะเทคโนโลยีจาก Sony Alpha ที่นับได้ว่าเป็นจุดเด่นประจำรุ่น ตัวกล้องมีความสามารถเทียบเท่ากล้องระดับโปร ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปแบบ Burst Shot Real Time Eye Tracking สำหรับถ่ายภาพสัตว์เลี้ยง อีกทั้งยังจับโฟกัสของภาพให้อัตโนมัติด้วยระบบ 3D EOF ในเรื่องของเสียงก็ยังคงระบบ Dolby Atmos ให้เสียงมีมิติมากขึ้นไปอีกระดับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจทีเดียว เปิดตัวกับรุ่นนี้พร้อมจุดเด่นที่ทำให้สาวกโซนี่หลายๆคนประทับใจกับการปรับหน้าจอแบบ 21:9 4K HDR เพิ่มอรรถรสในการใช้งานมีกล้องหลัง 3 ตัว 3 ระยะและเพิ่มโฟกัสแบบ Eye AF อีกด้วย อีกทั้งยังอัปเกรดแรม รอมให้ได้ใช้งานเต็มที่และยังคงระบบกันฝุ่นกันน้ำไว้เหมือนเดิม สายชาร์จจะใช้เป็นแบบ Type C แทนทำให้ชาร์จได้ไวมากขึ้นในส่วนของระบบเสียงก็มาเต็มรูปแบบกับ Dolby Atmos โดยสามารถปรับแต่งแบบเสียงทุ้มเบสต่างๆได้อย่างละเอียดได้อีกด้วย ยังคงมาตรฐานของสมาร์ทโฟนฉบับโซนี่ได้เป็นอย่างดีกับ Xperia 10 II ที่มีตัวเครื่องสวยหรูหรากับหน้าจอ OLED ขนาด 6 นิ้วที่มีคุณภาพและความคมชัดสูง รองรับการกันน้ำกันฝุ่นเป็นอย่างดี หน้าจอมีอัตราส่วนแบบ 21:9 ซึ่งทำให้พื้นที่ด้านข้างลดลงจับมือเดียวได้ถนัดแถมใช้อ่านข้อมูลดูแผนที่หรือดูหนังแนวนอนได้อารมณ์กว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปอีกด้วย ตัวกล้องหลังมีด้วยกันถึง 3 เลนส์คือกล้องหลักความคมชัด 12 ล้านพิกเซลและอีก 2 ตัวที่เป็นเลนส์ Tele 2x กับ ultra wide สำหรับการถ่ายรูปทุกรูปแบบ เปิดตัวมาในราคาคุ้มค่าแต่การใช้งานมีคุณค่าไม่เป็นรองรุ่นแพงๆเลยโดยมาพร้อมกับชิปประมวลผล MediaTek MT6737T Quad Core ที่สามารถใช้งานได้อย่างไร้ปัญหาทั้งในแง่การฟังเพลง ดูหนังหรือเล่นเกม ยกเว้นว่าจะเป็นเกม 3D ที่ใช้การประมวลผลสูงอาจไม่ลื่นไหลมาก คุณภาพเสียงผ่านหูฟังดีมากๆ อีกทั้งปรับ EQ หรือโทนตามสไตล์ของผู้ใช้ได้อีกด้วย นอกจากนี้ก็จะมีตัวเลนส์ของกล้องหน้าที่ถ่ายได้กว้างถึง 120 องศาและค้นหาใบหน้าอัตโนมัติสำหรับรุ่นนี้มีจัดจำหน่ายอยู่ 2 สีคือสีดำและสีชมพูครับ สำหรับรุ่นนี้จะมีชิปประมวลผลของ Snapdragon 820 ที่รองรับการประมวลผลที่เร็วขึ้นพร้อมความคมชัดของกล้องได้สูง สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมและรองรับ microSD card ได้สูงสุด 256 GB กล้องหลังมีความละเอียดเพิ่มเป็น 23 ล้านพิกเซลมาพร้อมเทคโนโลยีกันสั่นและรองรับการถ่ายแบบ 4K ส่วนกล้องหน้ามีความคมชัดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลพร้อมเลนส์ที่กว้างกว่า 90 องศาทำให้ถ่ายรูปได้ไม่ขาดตอนตัวเครื่องมีมุมโค้งทั้งหน้าหลังทำให้จับได้ถนัดมือ และที่สำคัญคือมีประกันหลังการซื้อให้ถึง 12 เดือนอีกด้วย Sony Xperia XA เป็นรุ่นที่ค่อนข้างเก่าไปสักเล็กน้อย โดยออกวางจำหน่ายเมื่อปี 2017 แต่ฟังก์ชันหลายๆ อย่างก็ยังสามารถใช้การได้ดีหน้าจอกว้าง 5 นิ้วพร้อมให้ความละเอียดที่ 720 x 1280 พิกเซลทำจากกระจกจอโค้งทำให้มุมมองกว้างสบายตา กล้องถ่ายรูปมีความละเอียด 13 ล้านพิกเซลถ่ายรูปได้แม้มีแสงน้อยและปรับแต่งค่าต่างๆ ได้อย่างอิสระ ตัวแบตเตอรี่ใช้เวลาชาร์จเพียง 10 นาทีก็ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 5.5 ชั่วโมงเลยทีเดียว สีของตัวเครื่องมีให้เลือกด้วยกันถึง 4 สีได้แก่สีดำสีขาวสี Lime Gold และสี Rose Gold คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด